ถามหน่อยว่า ในที่นี้ biker ที่ มีรักเดียวใจเดียวมีเปล่าครับเนี่ย ส่วนใหญ่เจ้าชู้เหรอครับทำไมเสียงเบาครับผมใครมีรักเดียวใจเดียวส่งเสียงดังๆหน่อยได้เปล่า นี่ต้องแบบนี้นะครับ ความรักเป็นสิ่งสวยงามเสมอครับขอให้ทุกท่านมีความสุขกับความรักนะครับใครมากับแฟนกอดกันไว้นะครับแล้วก็ร้องเพลงนี้ไปด้วยกันครับผมโอเคครับรักเดียวใจเดียวสำหรับทุกท่านเชิญครับ กอดกันไว้กอดกันไว้ อย่าแปลกใจ ที่ผ่านมานานเท่าไร กาลเวลา ไม่อาจหมุน หัวใจเปลี่ยนไปจากเธอ คงเป็นไปไม่ได้ เมื่อใจ ผูกพันมีแต่เธอ แม้จะนอนและฝันฉันมีแต่เธอเท่านั้น ไม่อาจแบ่งใจนั้นเพื่อไว้ให้ใคร ใจเมื่อเจอเธอแล้วเหมือนคนที่เจอจุดหมาย เมื่อมีเธอไม่ต้องการใคร หมดเลยดังๆเมื่อวัน เพราะใจที่มีเธอ ไม่มีอีกแล้ว ใครจะมาเข้าใจ ฉันได้ดีอย่างเธอ ตอบแทนเธอด้วย สุดยอด ดังทะเล โอบกอดบนพื้นทราย และคงไม่มีใคร ถ้าไฟ ดวงนี้ได้ไม่ว่า